ไม่ทำตามสัญญา ประชาชนบุกจับนายกเทศมนตรีมัดต้นไม้
เราจะทำตามสัญญา
ไม่ครับ ไม่ได้หมายถึงท่าน พลังประชาชนของจริง เมื่อชาวบ้านสุดทน บุกไปที่ทำงานนายกเทศมนตรี ลากตัวออกมาจับมัดติดกับต้นไม้ ฉุนทำตามที่หาเสียงไว้ไม่ได้ สัญญาซะดิบดี แต่พอได้ตำแหน่งกลับเมินเฉย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางตอนใต้ของเม็กซิโกครับ โดยปรากฏภาพใน Twitter ซึ่งเผยให้เห็นนายออสการ์ รามิเลส นายกเทศมนตรีเมืองฟอนเทล่าในเชียปาสถูกจับมัดติดกับต้นไม้ท่ามกลางผู้คนรายล้อม เนื่องจากสุดทนกับคำโกหกของนายกเทศมนตรีที่ตกปากรับคำว่าจะดำเนินการซ่อมแซมระบบประปาในชุมชน โดยรายงานระบุว่านายรามิเรสลงสมัครเลือกตั้งพร้อมนโยบายขายฝัน หาเสียงสารพัดให้คำมั่นกับประชาชนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอว่า จะดำเนินการซ่อมบำรุงระบบประปาให้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน จนได้ใจประชาชนและแห่กันลงคะแนนให้นายรามิเรสคว้าตำแหน่งนายกเทศมนตรีได้สำเร็จ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว นายรามิเรสกลับหลงลืมคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชน เอาแต่อ้างเหตุผลสารพัดผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเมื่อชาวบ้านมาทวงถาม จนเกิดความรู้สึกเสียดายและทนไม่ไหวนำไปสู่เหตุดังกล่าวขึ้น แม้นายรามิเรสจะแก้ตัวว่าได้ดำเนินการซ่อมแซมระบบประปาเบื้องต้น ด้วยการปะอ่างเก็บน้ำแล้ว แต่ชาวบ้านยืนยันว่าเป็นการซ่อมที่ช่วยเอามากๆ แค่เอาปูนมาโบกทับ ไม่นานก็แตกจนใช้การไม่ได้เหมือนเดิม มันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานมากแล้วในชุมชนนี้ เราก็หวังว่าพวกเขาจะยึดปัญหานี้เป็นสำคัญ ต้องเร่งแก้ไขก่อน ทั้งที่ตอนหาเสียงสัญญาสดิบดี ว่าจะดำเนินการให้ แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ลมปาก หนึ่งในชาวบ้านระบาย สุดท้ายนายรามิเรสสัญญาว่าจะรีบแก้ไขให้ ชาวบ้านจึงยอมปลดเชือกเขาออก ระวังหน่อยนะครับ สัญญาอะไรกับใครไว้ แล้วไม่ทำตามสัญญาเนี่ย แบบนี้เนี่ยไม่น่ารักเลยนะครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะ